กลับมาอยู่กันต่อ Live at G ช่วง Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงนะครับ ก่อนจะตอบคำถามในเรื่องของดนตรีกันวันนี้พี่เคนก็มีแอปพลิเคชันเจ๋งๆ อย่างที่เราบอกกันไปในต้นรายการนะครับ มาแนะนำให้รู้จักกันด้วย
ครับผม
นะครับ
อันนี้ชื่อแอปพลิเคชันว่า Drum Tune นะครับ Pro นะฮะ มีคำว่า Pro ต่อทำให้ดูดีขึ้นนะครับ
ครับมันมันมีมัน
คือว่ามันก็หลักการของมันก็คือมันสามารถนะครับ คือเราต้องหาสักโน้ตหนึ่งในในนี้นะครับที่เราต้องการเนี่ย
ครับ
พอตีไปปุ๊บแล้วเราก็ให้มันจำพอจำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูว่า หนังรอบๆหมุดรอบๆนี้ครับ ต่ำกว่าหรือสูงกว่า
ครับ
ไอ้เจ้าเจ้าโน้ตที่เราเอาเป็นหลักไว้เพราะว่า
อ่า
หลักการของการตั้งกลองก็คือต้องให้ทุกหมุดเสียงใกล้เคียงกันมากที่สุด
ครับ
อ่ามันถึงจะเสียงออกมาดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ลองหย่อนหย่อนดูแล้วมันก็แบบ อ่ายังหย่อนหย่อนอยู่ นะครับ แล้วก็หาโน้ตหลักให้แล้ว แล้วก็จะลองดูมันจะคล้ายๆอย่างกีตาร์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันจะขึ้นว่าลบเห็นไหมครับลบโอ้ยบิดอ่ะอ่ะอ่ะได้ไหมได้ไหม เอออีกทีบิดทางนี้โอเคเนี่ยครับลบ เจ็ดจุดห้า แสดงว่า แสดงว่าต่ำไปมันก็จะบอกให้บิดขึ้นเห็นไหมมีกราฟิกบอกด้วยนะครับแล้วก็บิด
ครับ
บิดขึ้นไป บิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ยังต่ำไป อ่าต่ำไปอีกนิดนึงผมว่าประมาณลบ ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ย จูนคล้ายๆสายกีตาร์ครับ นี่ได้แล้ว อะไรทำนองนี้นี่ยังต่ำไป ก็คือมันก็จะวัดดูว่า ใบนี้หมุดนี้ต่ำกว่าหรือสูงกว่าแล้วก็หมุนตามไปเรื่อยๆหมุดนี้สูงกว่านิดนึงเสร็จปุ๊บ อ่าประมาณลบหนึ่งโอเค
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็ลองดู อ่าจากเมื่อกี้เสียงที่มันเพลๆมันก็ช่วยได้อะไรเงี้ยคือบางทีเนี่ยเราใช้หูเนี่ยครับบางทีมันฟังไม่ออกบางทีมันแบบถ้าดนตรีใหม่ๆหรือว่าบางทีเรารีบเร่งเช่น
อ่า ครับ
เรามีทีมงานที่ไปถึงพื้นที่ก่อนอ่าแล้วทีมงานไม่อาจจะไม่ชำนาญเรื่องการตั้งกลองเราสามารถ memory ไว้ได้ว่าทอมหนึ่งให้เสียงเท่านี้นะอ่าแล้วก็ทอมสองเท่านี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
kick เท่านี้ snare เท่านี้ให้เขาจูนเตรียมไว้ก่อน
อ่า
อ่าแล้วก็ทำให้เราไปถึงแล้วก็เล่นได้เลยหรือว่าใครที่ยังไม่ถนัดในการตั้งกลองก็แอปตัวนี้ก็จะช่วยเหลือในการตั้งกลองได้แต่สุดท้ายครับ หูเราดีที่สุดนะฮะต้องเช็คอีกทีว่าไอ้เท่ากันเนี่ยมันเพราะหรือเปล่า
โอ้ อืมอืม
เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเท่ากันแต่ต่ำไปหรือเท่ากันแล้วสูงไปนะครับพอได้แล้วค่อยเมมว่าอันนี้คือทอมหนึ่งอันนี้ทอมสองคราวหน้าก็จะเร็วขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไปหามาดูจริงๆมีอีกหลายตัวเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึงที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันหลังไปเจอตัวใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า gmm Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี